สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์อ่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย อ่า มาดูผลเมื่อวานก่อนนะคะ ฮานอยเมื่อวานแอดให้ไป แปดศูนย์สามเจ็ดสองแปด วิ่งรูดสองกับแปด ฟันสองนะคะ เมื่อวาน อืม เดี๋ยวนะ เมื่อวานตัวฟันสองแอดไม่เข้านะคะ เขาจะไปเข้า อ่า เอาเข้า เข้าอยู่นะ <laughs> แอดก็บัมปั๊มปั๊มเปิดเปิดนะคะ อ่า เมื่อวานก็เข้ารอบเฉพาะกิจสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ ตัว ตัวฟันที่แอดให้นะ แล้วก็มาเข้ารอบปกติเลขเบิ้ลเก้าเก้านะคะ ส่วนรอบสุดท้ายมาเข้าเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะทุกคน อ่า รอบเฉพาะกิจเข้าวิ่งรูดแปดนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เมื่อวานเข้าทุก ทุกรอบนะคะ ฮานอย อ่า ส่วนดาวโจนส์รอบ วี ไอ พี เมื่อเช้านี้ก็เข้าสองสี่สี่สองนะคะ บนเตียนให้ไป อ่า มาดูวันนี้นะคะ แนวทางฮานอยวันนี้ ตัวเด่นนะคะ เจ็ด เก้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ วิ่งรูดหกกับสองนะคะ วิ่งรูดหกกับ อ่า ไม่ใช่ ผิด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  แนวทางเยอะไปหน่อยนะคะ ทุกคนก็เลยสับสนตัววิ่งรูดนะคะ อ่า วิ่งรูด หนึ่งกับเจ็ดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดสองสองเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า อ่า หนึ่งสองสองหนึ่ง เก้าสองสองเก้า หกสองสองหก แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ เบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนะ กันเบิ้ลเจ็ดเจ็ด อ่า เมื่อวานเก้าเก้ามาแล้ว แอดก็จะไม่จับนะคะ จะมาตัวไหนอีก เจ็ดเจ็ดห้าห้า เจ็ดเก้า สามสาม จะมาหรือเปล่านะคะ เอาหนึ่งหนึ่ง สามสาม อาจจะมานะคะ แต่ว่าแอดจับ หนึ่งหนึ่งให้นะคะ อ่า ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น เจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ดนะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดวันนี้แอดให้ฟัน ฟันหนึ่งนะคะ ฟันหนึ่ง ตัวเจาะก็มีหกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก อ่า หนึ่งสองสองหนึ่ง เราก็จะมี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ แอดเน้นนะคะ เน้นจับวินในตารางนะคะ เน้น จับ วินในตารางนะคะ อืม แอดเน้นจับวินในตาราง ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมีเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ ทุกคนก็ไปจับวินได้เลยนะคะ อ่า ตัวที่แอดเน้นก็คือหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้นะคะหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะมานะคะ ตัวเด่นหกหนึ่งเจ็ดนะคะ ที่เด่นเด่นมา อ่า โอเคค่ะ วันนี้ก็ อ่า สำหรับแนวทางนะคะ แอดเชื่อว่าบางคนก็ไม่ได้ดูคลิปของแอดหมดนะคะ เพราะว่าแอดก็แจ้งไปแล้วบอกว่า ถ้าแนวทางไหน เพราะว่าแอดมีสองช่องนะคะ ช่องสตอรี่อุมารินแล้วก็ช่องไดอารี่อุมารินนะคะ ถ้า ในช่องสตอรี่อุมารินไม่มีแนวทางไหน ทุกคนก็ไปดูในในช่องไดอารี่อุมารินนะคะ จะมีสองช่องนะคะ เพราะว่าบางครั้ง แนวทางเยอะแอดลงไม่หมดนะคะ ทั้งขายกาแฟทั้งอะไรด้วย ก็เลยไม่มีเวลาลงให้หมดนะคะ ถ้าเนี่ยเมื่อเช้า ดาวโจนส์รอบ วี พี ไอก็ไม่ได้ลง ช่องไดอารี่นะคะ เพราะฉะนั้นแอด ถ้าไม่เจอในช่องไหนก็ไปดูอีกช่องหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะว่า บางครั้งแอดลงแล้วแต่ว่าแอดไม่ ไม่เปิดสาธารณะ <laughs> เพราะลืมนะคะรับไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ วันนี้แอดไม่ได้จุดธูปนะคะ ทุกคน จุดไม่ทันจริงๆนะคะ เพราะว่ายุ่งแต่เช้าเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันตั้งแต่หุ้นรอบเช้าจนถึงหุ้นรอบดึกนะคะ โชคดีกันทุกคนค่ะ